ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ที่พะเยานะครับ ที่วัดสันกลางตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ แม่ชีคำปุยชัยวงศ์อายุ แปดสิบแปด ปีนะครับ นักบุญแห่งล้านนาได้ทำพิธีโปรยทานเงินแสน แจกเสื้อผ้า และรองเท้าอีกเป็นพันชุดให้กับลูกศิษย์และชาวบ้าน ที่มาร่วมงานนะครับ มีการนั่ง เสลี่ยงเวียนรอบอุโบสถสามรอบอ่ะเปิดเสียงหน่อยครับ นี่ฮะ นั่งเสลี่ยงเวียนรอบอุโบสถสามรอบเพื่อโปรยทานให้กับคณะศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาและชาวบ้าน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมนะฮะ นี่ครับ โปรยเงินแสนนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของเสื้อผ้ารองเท้าอีกเป็นพันชุดถวายเป็นพระราชกุศลฮะ นี่ที่วัดสันกลางตำบลดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้
นี่เนาะ หลานแขกคือแรกจะไปจ่าย ถ้าจ่ายก็มีมูลค่าแป้งก็น้อย
พันชุดนะฮะ โอ้โห แจกทั้งเสื้อผ้าแจกทั้งรองเท้า หนึ่งพัน ชุด ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ นี่นะฮะ และเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมที่เพชรบุรี ตรงลานจุดชมวิวชายหาดชะอำนะครับ นายอำเภอชะอำ แล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองชะอำนะครับ ก็ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติเต้นริมเลนี่นะฮะก็มีหน่วยงานนะครับข้าราชการประชาชนนักท่องเที่ยวประมาณโอ้พันห้าร้อยกว่าคนมาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีพิธีถวายเครื่องสักการะวางพานพุ่มของหน่วยงานต่างๆและพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล แล้วก็มีการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง นัด นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนะครับเขาเอาโดรนห้าร้อยลำ แสดงโดรนเล็กภาคพื้นและการแสดงโดรนเฉลิมพระเกียรติแปลอักษรเทิดไท้องค์ราชัน นี่นะครับ นี่โอ้สวยงามฮะ แปลอักษรเป็นภาพพระปรมาภิไธยย่อ สก พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ นี่ ดวงใจชาติพญานาคราชพวงมาลัยดอกไม้ นี่นะครับ ตรงนั้นตรงเป็นจุดชมวิวชายหาดชะอำที่เพชรบุรีนะฮะ เมื่อคืนนี้
อืม
โดรนนี่สวยมาก โอ้แปลได้คมชัดมากนะ โดยเฉพาะภาพแรกภาพพระปรมาภิไธยย่อ นี่นะครับที่เพชรบุรีนะครับก็ จัดได้ สวยงามไม่แพ้ส่วนกลางนี่แปลเป็นรูปหัวใจลายธงชาตินะครับ นี่นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมครับมีอยู่เรื่องหนึ่ง อันนี้ที่เกาะล้านนะครับ ที่หาดตาแหวนเกาะล้านเมืองพัทยา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย